สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เสียงแจ๋วแจ๋วยายลินอินดี้มาอีกแล้วจ้า เป็นจั่งใดอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนบ่น้อ อากาศอยู่อังกฤษมื้อนี้แดดดีพี่น้อง แต่ว่าหนาวมื้อนี้ความเย็น ตกลงวูบค่ะ แต่ก็ยังมีแสงแดดมีตะเว็นอยู่หนาวค่ะยายลินก็เลย เออ แดดลมลมตกก็เลยออกมาย่าง ออกกำลังกาย อืม ค่ะมื้อนี้ยายลินก็มีแนวดีๆมาฝากมาต้อนอ้ายน้องคือเก่าล่ะค่ะอืม มื้อนี้ยายลินสิ มีแนวมาเว้าให้ฟังเรื่อง หัวอกแม่ เนาะค่ะเนาะหัวอกเมียฝรั่ง หัวอกแม่ผู้อยู่ต่างแดนค่ะ หัวข้อเรื่องทำไมเราถึงเอาลูกมาอยู่ ต่างแดนกับเราไม่ได้ค่ะ มันก็มีอ่าที่มาที่ไปเนาะค่ะเนาะอ่ายายลินก็อยากสิบอกสิเว้าให้ อ้ายน้องสู่ผู้สู่คนหรือลูกเต้า พี่น้องคนใดฟังอยู่ก็ดี เหตุผลกลใดจั่งค่อยเอาลูกมา บ่ได้ทั้งหมดหรือ มาดามบางคน ก็เอาลูกมาบ่ได้แม้แต่คนเดียว ด้วยเหตุผลกลใด <laughs> ด้วยเหตุผลกลใดจั่งค่อยเป็นจั่งซั้นมันเป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ค่ะ ตอนเฮาแต่งงานกับชาวต่างชาติเนาะค่ะเนาะตอนยังบ่ทันได้บินมาอยู่นำเขาเนี่ยเฮาก็คิดล่ะค่ะพี่น้องว่าการที่สิไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศสิ่งแรกที่ยายลินคิดก็คือครอบครัวลูก คิดถึงครอบครัวเจ้าของคิดถึงลูกก่อนว่าเออถ้าแม่ได้ไปเนี่ยฉันสิขนลูกขนเต้าฉันไปเบิด เออฉันสิเอาพี่เอาน้องฉันไปท่องไปเที่ยวค่ะฉันสิได้เอาพ่อฉันนั่งเครื่องบินไปเห็นอันนั้นอันนี้นี่คือความฝันอันสวยหรูที่วาดไว้ค่ะพี่น้องยายลินคิดจั่งซั้นอีหลีค่ะคิดจั่งซั้นอีหลี บ่มีอันแม่คนใดดอกพี่น้อง บ่มีแม่คนใดดอกที่สิบ่คิดฮอดลูกเจ้าของก่อนที่สิบ่คิดฮอดครอบครัวก่อนถ้าเจ้าของมีแฟนต่างชาติแล้วเพราะว่าความฝันอันสวยหรูที่เฮาน่ะฝังไว้ในใจมาตลอดว่าการมีแฟนต่างชาตินี่มีแฟนฝรั่งนี่โอ้ยชีวิตมันสวยหรูอลังการงานสร้างแท้เด้ เออ ชีวิตที่สวยหรูอลังการงานสร้างค่ะรวยแล้วอืมคำแรกที่คิด ก็คือรวยแล้ว รวยคักแล้ว อืม แป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ รวยบ่อึดบ่อยาก บาดนี้พอแต่ว่า พอมาอยู่ พอมาอยู่นำเขาแล้วพอมาเหยียบประเทศเขาแล้ว สิ่งที่เฮาคิดไว้มัน มันบ่แม่นล่ะพี่น้อง มันบ่แม่นจักอย่าง สิ่งที่เฮาคิดไว้น่ะแตกต่างไปเบิดก็เพราะหยังวะติ การที่เฮาสิเอาไผสักคนหนึ่งมาอยู่นำนี่มันบ่แม่นว่าง่ายๆเด้พี่น้องมันยากตั้งแต่เรื่อง เอ่อการดูแล อ่าทางฝ่ายชายส่งเงินส่งทองดูแลลูกเต้าเฮาดีเพียงพอบ่ความสัมพันธ์เอ่อเอ่อสม่ำเสมอบ่รู้จักกันมาโดนปานใดก่อนเขาสิมากรอกวีซ่าอ่าเฮ็ดเรื่องเอาบุคคลคนหนึ่งมาอยู่นำเขานี่ยากคักยากแน่พี่น้องเอ้ยจากเรื่องนี้บ่ทันได้ยากพอเท่าใดบ่ทันได้ว่ายากพอเท่าใดเด้เรื่องที่อยู่อาศัยของเขาอยู่นี่ค่ะพี่น้อง สมมุติว่า อันเขาเซาแฟลตอยู่นี่ ฝรั่งนี่เขาสิเฮ็ดหลังแค่พอตัวได้พี่น้องอ่าเขาสิเซาแฟลตแฟลตหนึ่งห้องนอนสำหรับคนเฮ็ดงานหากินทั่วไปเนาะค่ะเนาะหนึ่งห้องนอนก็คันเขาเอาเฮามาก็มีแค่เฮากับเขาตอนนั้นที่สิอยู่ในแฟลตหลังนั้นค่ะถ้าเจ้าสิเอาไผสักคนมา เจ้าจะต้องมีสถานที่อาศัยค่ะอ่าห้องฮับบ้านซองห้องฮับอ่ารองรับบุคคลผู้นั้นเพียงพอ ค่ะก็คือถ้าเอาลูกมาหนึ่งคน เราจะต้องมีแฟลตสองห้องนอนห้องหนึ่งจะต้องเป็นของลูกห้องหนึ่งจะเป็นส่วนตัวของเฮาเขาบ่ได้เอามานอนกองกันคือจังบ้านเฮาได้พี่น้องบ้านเฮานี่โอ้ยนอนกองกันเสียกองกันอยู่จังใดก็ได้ง่ายๆแต่ว่าอยู่ประเทศอังกฤษนี่มันบ่แม่นค่ะพี่น้องมันบ่แม่น อืมก็อยากจะบอกอันตรงนี้ให้รับรู้เนาะค่ะเนาะบางคนก็คิดแต่ว่า อย่าลืมข้ามทางก่อน รถสิเหยียบคอ บางคนก็อีคิดตั้งแต่ว่าอัน เป็นหยังจังค่อยบ่เอาลูกไปอยู่นำมันยากหลายแท้บ่ยายลินก็สิอยากเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่ายากคักอยู่ค่ะ ยากตั้งแต่เฮาบ่ทันได้คิดที่สิเฮ็ดวีซ่าเอาลูกมาพุ่นล่ะค่ะในเมื่อเจ้าของมาแล้วมาเหยียบแผ่นดินเขาแล้วนั่นโอ้ยความแตกต่างพี่น้องป้องปายเอ้ยความแตกต่างเฮาเหยียบแผ่นดินเขาปุ๊บความแตกต่างเกิดขึ้นนี่เฮาคิดเลยแม่ม เฮ็ดใด เฮ็ดจั่งใดลูก ลูกเฮาสิอยู่ได้น้อเป็นจั่งซี้เออหมู่พวกก็บ่มีหม้องไปเล่นก็บ่มีบ่ได้มีไผมาแล่นถามไถ่กันคือจั่งอยู่บ้านเฮาเดะอยู่บ้านเฮายังฮ้องใส่กันยังปล่อยให้ไปเล่นนำกันแตกจนๆได้อยู่นี่บ่มีพี่น้องอยู่ไผอยู่มันก็ขังเจ้าของอยู่ในห้องจั่งซั้นล่ะคันคันไปโรงเรียนก็เออก็สิได้เห็นตั้งแต่หมู่อยู่โรงเรียนค่ะมันอีเป็นจั่งซั้นค่ะก็สิ ก็สิยากคักแน่อยู่ดอกค่ะเออ บาดนี้ อ่าหลายๆคนก็ ถามยายลินเนาะว่า เออลูกสามคนเป็นหยังจังค่อยเอาไปผู้หนึ่งผู้เดียวคือบ่เอาไปทั้งหมด จักยายลินสิบอกว่าจังใดก็บอกว่ามันเอามาบ่ได้ มันเอามาบ่ได้อ่ะผู้เว้าก็ว่าเป็นหยังจังสิเอามาบ่ได้เป็นแม่คนจังใดจังบ่เอาลูกไปหมด ฮู้บ่พี่น้อง คำเว้านี่มันซ้ำมีดจักว่าจักร้อยเล่มเด้กรีดหัวใจยายลินน่ะ มันซ้ำมีดเด้พี่น้อง เฉพาะความรู้สึกของยายลินเองที่ ให้เขาเจ้ากายไปก่อน แค่คำเว้าของเพิ่นที่ที่เว้าออกมาเนี่ยมันก็กรีดหัวใจยายลินให้แตกสลายพอแล้วค่ะไอ้เฮาเนี่ยคนเป็นแม่เนี่ยก็คิดพอตายแล้วเฮ็ดจังไดเออไผสิอยากถิ่มลูกเจ้าของเออบ่ถิ่มก็คือถิ่มเอ้า อ่าบ่ถิ่มก็คือถิ่ม อุ้ย แดดเนี่ย อ่ะบ่ถิ่มก็คือถิ่มพี่น้องอืม บัดนี้ความยาก เด็กน้อย กฎหมายคุ้มครองเขาก็แฮงบัดที่นี่เอ้า สมมุติว่าลูกเจ้าต่ำกว่าสิบแปดปีเออเจ้าก็เอาเขามาได้อยู่ค่ะคันต่ำกว่าสิบแปดปีน่ะแต่ขึ้นอยู่กับว่าที่รองรับอยู่ประเทศเนี่ยประเทศที่เฮามา เขาสิมีพื้นที่รองรับบ่ผู้จังหนึ่งมีแฟนรวย เออหรือว่าฐานะใครแน่มีบ้านหลังบักใหญ่หลัง สามสี่ ห้องนอนจังซี่เออฐานะการเงินเพิ่นดีจังซี่เพิ่นก็สามารถรองรับเอาลูก เลี้ยงมาได้เด้พี่น้องอาจสิเอามาเที่ยวอาจสิเอามาอยู่ก็แล้วแต่แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดให้ได้ค่ะอ่าแล้วบัดนี้สำหรับอัน ฝรั่งผู้เพิ่น สำหรับฝรั่ง อันผู้เพิ่นมีห้องนอนเดียวนี่หรือสองห้องนอน อือเพิ่นก็สิเอามาได้ผู้เดียวพี่น้องเพิ่นเอามาบ่ได้ทั้งหมดเด้แล้วเป็นหยังลางคนก็ถามว่าเอออันคือบ่เอาน้องไปเที่ยวคือบ่เอาพี่น้องไปเที่ยว ห้วย มันเอามาบ่ได้เด้มันบ่แม่นซื้อตั๋วรถไฟแล้วโดดขึ้นคือจังอยู่หัวลำโพงเด้พี่น้องค่ะมันบ่แม่นจั่งซั้นค่ะอ่ะบางคนก็ว่าภาษาตั๋วเครื่องบินส่ำนี้ซื้อบ่ได้ซั่นบ่ มันบ่แม่นเรื่องตั๋วเครื่องบินเด้พี่น้องตั๋วเครื่องบินน่ะ มันบ่อั่นกะลาดอกค่ะคันสิซื้อไปกลับก็ สามสี่ หมื่นหั่นล่ะอืมแต่ว่ามันยากเรื่องเอกสารที่สิยื่นขอทางอัน British Embassy พุ่น ค่ะมันยากเจ้าบ่ผ่านตั้งแต่เจ้าคิดแล้วค่ะ เขาถ้วนถี่คือหยังนี่ การที่สิเอาไผข้ามประเทศมานะมันบ่แม่นเรื่องง่ายๆค่ะเอ่ หน้าที่การงานของเฮารายได้ของเฮากับสามีโอเคบ่บวกกันสองคนแล้วรายได้ เพียงพอที่สิ รองรับบุคคลผู้นั้นมาเที่ยวบ่เออหรือมาอยู่นำบ่อ่าถ้าสิเอามาอยู่นำมีความเกี่ยวข้องกันแบบใด อ่า คันบอกว่าเป็นเป็นลูก เขาก็สิเบิ่งหลักฐานเด้ ว่าเออมีความสัมพันธ์การส่งเสียดูแลอ่ากันได้จังใดเออดีบ่สม่ำเสมอบ่อ่าเพิ่นสิถามเจ้าไปหมดพี่น้องค่ะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเด้พี่น้องเรื่องที่สิเอาลูกมาเอาไผมาสักคนหนึ่งเนี่ยมันบ่มีไผดอกที่สิบ่อยากเอาลูกกับของมาบ่มีไผดอกสิบ่อยากให้พี่ให้น้องเจ้าของได้บินมาเห็น ต่างประเทศเป็นกำไรชีวิตนะยายลินคิดคิดอันแรกเลยคือ ลูกครอบครัวพี่น้อง ค่ะ ยายลินเป็นคนที่คิดถึงครอบครัวก่อนหมู่เลยอันดับแรกแต่พอมาแล้ว ต้องคิดถึงเจ้าของก่อน ค่ะทุกอย่างต้องเริ่มต้นที่ตัวเฮาค่ะพี่น้อง เริ่มต้นหยังวะติ ฮัลโหล เริ่มต้นหยังวะติก็เริ่มต้น ให้เฮาอยู่ให้ได้หั่นตัว หันเฮาอยู่ได้เฮาเข้มแข็งเฮาก็สิคืบไปได้ก้าวทางหน้าเฮ็ดไปทางหน้าได้จังยายลินนี่ได้เอาลูกสาวมา ตะกี้ยายลินบ่ อยู่แฟลตห้องนอนห้องเดียวเด้กับแฟนน่ะค่ะยายลินมายายลินก็มาอยู่แฟลตกับเราเลยเราออกมาเซาแฟลตอยู่ห้องนอนห้องเดียวน่ะก็อยู่แค่สองคนบ้านนี้เฮาเฮาผ่านวีซ่าถาวรแล้วเป็น เป็นบุคคลของอยู่นี่แล้วบัดนี้ก็มาเฮ็ดเรื่องซื้อบ้านสองห้องนอนเด้ เฮ็ดเรื่องซื้อบ้านสองห้องนอนเพื่อหยังบ่ติเพื่อสิสิได้ plan เอาลูกมาบัดนี้คนถามไปหยังคือซื้อบ้านแค่สองห้องนอนคือจังบ่ซื้อหลายๆห้องนอนเพื่อที่สิเอาลูกหลายๆคนมาได้ มันเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง รายได้สองคนผัวเมียบวกใส่กันแล้วเอออ่ามีความสามารถที่สิจ่าย ที่สิจ่ายอัน เอ่อ มอกิจจ่ายนี่ธนาคารก็สิได้แค่สองห้องนอนก็ก็จำเป็นแค่ได้ได้ลูกมาผู้หนึ่ง เออมันอีเป็นจังซี่ค่ะพี่น้องค่ะมันสิเป็นจังซี่ล่ะ โอ้ย เทิงฮ้อน นั่งจักหน่อยก่อน อย่าลิ้นเหลียวบ่เห็นฮอดพี่น้องเด้นี่ แดด ค่ะ ยายลินก็สิมาเว้าให้ฟังถึง หัวอกเมียฝรั่งหัวอกแม่ผู้อยู่ต่างแดน ตอนแรก ก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะก็สิมี ตอนต่อไปให้พี่ให้น้อง ได้รับชมรับฟัง กันต่อค่ะถึงความยากลำบากการที่เฮาสิเอาลูกเอาเต้าเอาไผสักคนหนึ่งมาอยู่นำนี่ มันมันเป็นจั่งใดแน่อย่างน้อยก็ได้เป็นประสบการณ์เป็นความรู้ต่างๆให้ผู้ที่บ่รู้เนาะค่ะเนาะผู้ที่รู้แล้วก็ผ่านไปเนาะค่ะเนาะค่ะ คลิปนี้สิจบตอนแรกไปก่อนค่ะพี่น้องมันก็สิมีตอนต่อไปอยู่ค่ะโปรดติดตามนะคะค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ.